ผมใช้หญ้าแฝกมาปลูกทุกคนว่าผมบ้า ผมบอกว่าไม่เป็นไรผมตั้งใจว่า ผมจะทำหญ้าแฝกนี้ให้สำเร็จให้ได้ ผ่านไปแค่หนึ่งปีชีวิตผมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือแฝกเปลี่ยนชีวิตของผม ความบ้าของผมเนี่ยทำให้สังคมดีขึ้นคือทำให้น้ำให้ดินดีขึ้นก็ด้วยหญ้าแฝกต้นเดียวของพระราชานี่แหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงหญ้าแฝกหลายๆคนอาจยังมองไม่เห็นถึงคุณค่า แต่สำหรับร้อยตรีสุรชัยบุญคง กลับนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์ทางด้านเกษตรกรรมจนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ แต่กว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้ ก็ลำบากไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยเรื่องราวชีวิตของเขากันครับ พี่ชัย
อ๋อสวัสดีครับคุณเจอรี่ครับผม
สวัสดีครับผม โอ้โหเฮ้ยนี่คือแนวหญ้าแฝกที่ปลูกนี่เหรอครับ
ครับวันนี้มาดูพอดีเขาสั่งแฝกกะว่าพรุ่งนี้จะมาขุดว่าจะขุดตรงไหนได้บ้างนะครับเพื่อจะเอาจำหน่ายครับ
โอ้โห เรื่องราวแฝกนี้พูดถึงน่าสนใจนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปหามุมนั่งคุยกันดีไหมฮะ
ครับเชิญด้านนู้นครับ
โอเคครับ พูดถึงปลูกดูแลยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะต้องเอาใจใส่มันหน่อย เชิญนั่งครับคุณเชอรี่ครับ
ได้ครับ พี่ชัยเป็นเกษตรกรมานานหรือยังครับ
เอ่อตั้งแต่อยู่โรงเรียนป สอง นะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาทำไร่ทำนา หลังจากนั้นมาเราก็ มามีแม่บ้านเป็นครูก็ยังเป็นชาวนาอยู่
อืม ครับ
พอดีจับใบดำใบแดงเข้าไปเป็นทหาร
อืม
อยู่สองปีกลับออกมาช่วงนั้นก็เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเพราะว่าต้องทำทั้งเลี้ยงน้องทั้งเลี้ยงครอบครัวก็เลยอยากจะก้าวหน้าอยากรับราชการก็มาเรียนภาคค่ำก็สอบเข้าบรรจุรับราชการนะอยู่ที่กรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วหลังจากนั้นมาก็รับราชการมาตลอดอยู่ชายแดน เบื้องบุรพานะอรัญประเทศอ่ะทีนี้เงินเงินเดือนที่จะให้เขามันก็น้อยนะฮะเราเป็นทหารเวลาไปหาที่อื่นก็น้อย
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยพอใจเราก็เลยบอกไม่พอใจไม่เป็นไรก็ก็เลิกกัน
อืม
เลิกกันช่วงนั้นก็ยังไม่ได้หย่าพอดีก็มาเจอแม่บ้านคนใหม่นี่ก็มีเรือพ่วงมาสี่ลำแล้วนะฮะ
อืม
ก่อนก่อนที่จะ early อ่ะ คนนี้ก็เคยชอบเขาตอนเป็นนักเรียนอยู่แอบชอบเขา
ครับ
ก็เลยทำยังไงในในเมื่อชีวิตที่มันขาดหายไปเราก็อยากจะเติมเต็มแล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยช่วงนั้นก็เลยมาทำมะม่วงช่วยเขาด้วยนะที่ทำมะม่วงส่งนอกอะไร
อืม ครับ
นั่นนะ เสร็จแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเมื่อปีสี่เจ็ดเนี่ย มันเริ่มจะต้องใช้เงินเยอะก็เลยต้อง early คือลาออกจากราชการก่อนก่อนที่เราจะเกษียณนะฮะ
ทำไมพี่ชัยถึงตัดสินใจ เกษียณอายุจากการรับราชการทหารนะครับ
คือมันมันมันมีอยู่สองสามสองสามประเด็นที่เราอยากจะออกนะคือเวลาที่เราจะหาเงินเข้ามาในครอบครัวเนี่ยมันน้อยลง นะครับแล้วก็ช่วงช่วงนั้นก็งานหนัก นะครับพอมีเขามีการ early แล้วก็ให้ก้อนเงินเยอะ พอช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ถ้าเรายังขืนทำมะม่วงแบบเคมีอยู่ชีวิตเราสั้นแน่ สองถ้าเรายังเป็นทหารอยู่เงินไม่พอจ่ายให้ ลูกที่จะเรียนต่อไปนี้แน่นอน สามที่มาอยู่ทำตรงนี้ก็คือตรงเนี้ย มันมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ คิดว่ามันเป็นแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ที่ที่เรามาให้ฟังก็เลยคิดว่า เราลองมาเป็นนายตัวเองบ้างสิ เสร็จแล้วเราอยากหนีจากสารพิษที่เราทำมะม่วงมา สิบกว่าปีก่อนที่ที่จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ
หลังจากที่ตัดสินใจทำเกษตรแบบอินทรีย์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
อืมมันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะเราทำเคมีปุ๊บเนี่ยมันมันเท่าเราจะนับผลผลิตได้เลยว่าจะเอาให้สวยขนาดไหนผลโตขนาดไหน แต่มาทำเกษตรอินทรีย์นะพื้นที่ตรงนี้ มันเป็นบ่อลูกรังเก่า
ครับ
แล้วมันก็เป็นลูกรังล้วนๆเราจะมาปลูกผักพืชล้มลุกก็ไม่ได้พอปลูกปุ๊บรดน้ำมันน้ำมันหายหมดเลยมันเป็นลูกรังมันโปร่งมันลงข้างล่างหมดเลย
อืม
ลงไปข้างล่างก็เป็นลาน เสร็จแล้ว มันทำอะไรไม่ได้อะยากมากทีนี้ความเชื่อมั่นของตัวผมเองคือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านพูดเรื่องหญ้าแฝกท่านเอาเรื่องหญ้าแฝกมาปลูกให้ดูที่เขาหินซ้อนผมเคยเข้าไปดูงานแล้วอีกหลายๆที่ที่ผมไปไปเจอมาแล้วก็ปลูกที่ชายแดนมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินได้พอสมควรก็เริ่มต้นเลยที่หญ้าแฝก
เฮ็ดหยังล่ะตาชัย
โอ้ยปลูกแฝกคุณดินปลูกแฝกไปใส่มาล่ะ
มาเตนาจะเป็นบ้าบ่มาปลูกหญ้าปลูกข้าจังสิ
โอ้ยปลูกกันหนาดินไว้บ่ให้หนาดินมันไหลออกไป
โอ้ยทุกคนเขาฉีดยาขาทิ้งเบิดให้มันเปลี่ยน
โอ้ยข่อยต้องฟื้นฟูดินดินข่อยพอดี
ขัดเจ้าบ่บ้าเจ้าก็เฮ็ดไปเด้อสัน ข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอก ข่อยบ่มักแนวนี้ข่อยมักแนวอันที่กินได้คนอีหยังเป็นตำรวจทหารราชการเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนมาเฮ็ดงานตากแดดตากฝนใส่บ่ได้เลยเจ้านี่
จริงๆแล้วใจความรู้สึกตอนลาออกมาใหม่ early มาใหม่ๆก็คือตั้งใจอยู่ว่าเราจะมาทำเกษตรโดยตรงอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในค่ายเนี่ยเราก็ทำเกษตรอยู่แล้ว คือผมไม่ยึดถือว่าเราจะมียศมีตำแหน่งมีอะไรเงี้ยผมไม่ยึดแล้ว
พอพี่ชัยรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาเรื่องหน้าดินแล้ว เอามาลองใช้นานไหมครับกว่าจะเห็นผลนะฮะ
ถ้าลองกันหน้าดินเนี่ยใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับแต่กับบ่อเนี่ยใช้เวลาหกเดือน เราใช้เวลาหกเดือนก็กันไม่ให้น้ำขุ่นไหลลงไปในบ่อได้ที่ที่เราทำ
ปุ๊บก็ไม่ก็ไม่เร็วนะครับปีหนึ่งเต็มๆ
ก็ก็ ครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาครับเพราะว่ากว่ามันจะขยายกอ
ครับ
ไปชิดกันนะกว่าจะได้ใบมันเนี่ย มันต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน
โหแล้วช่วงระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆเนี่ยครับคนรอบข้างเขาเขาว่าไงบ้างฮะ
โอ้ไม่ต้องไปพูดถึงใครเลยคนที่นอนใกล้เราเนี่ย รับไม่ได้
ใช่
เออ
จะเฮ็ดหยังนั่น
ปลูกแฝก
โอ้ยจะปลูกแฝกได้จังไดบักมี่บักม่วงปลูกไปก็ยังบ่พอสิใส่เลยเงินน่ะจะปลูกแฝกจนนั้นบ่บอกคอยกลางค่ำกลางคืนมืดมืดค่ำค่ำกับมาพี่แล้วก็บ่บอกกัน โอ้ย
รู้สึกไม่พอใจ คือเขาเอาเวลาที่ จะหาเงินได้ในสิ่งที่เราคิดว่าจะไปทำอะไรที่มันได้เงินมาส่งลูกเรียน แต่เขาเอาเวลานั้นไปปลูกแฝก โดยที่เราไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าแฝกคืออะไร เป็นเป็นหญ้า เราก็นึกว่าหญ้าน่ะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องกำจัด เราก็ว่าไม่มีคุณค่า เขาก็ขอเวลาว่าให้เขาปลูกก่อน เพราะว่าแฝกการปลูกแฝกไม่ได้ใช้เวลาวันสองวัน บางทีอาจเป็นปีสองปีทั้งเราจะเห็นคุณค่าของแฝก
การที่จะให้ใครยอมรับน่ะมันต้องทำให้เห็น ทำให้เห็นแล้วก็พิสูจน์ได้ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่เราต้องเป็นคนหนักแน่นเป็นคนต้องเป็นคนหนักแน่นเป็นคนที่ต้องมุ่งมั่นจริงๆคือภรรยาเราเนี่ยเขาอยู่กับเราทุกวันอยู่แล้วเราทำให้เห็นค่อยๆพูดก็คือจะพูดให้เขาเห็นว่าเดี๋ยวเราจะได้น้ำสะอาดนะ คุณรออีกประมาณเดือนสองเดือนน้ำจะสะอาดนะเดี๋ยวมันจะให้คุณนะมันไม่ได้ให้โทษนะ อ่าผมได้ไปดูงานผมได้ไปเห็นตรงนั้นตรงนี้ก็พยายามตะล่อมกัน พอปีห้าสามผมได้รางวัลแฝกพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือเป็น แฝกในการปลูกอนุรักษ์ดินและน้ำ และการส่งเสริมการปลูกได้โล่พระราชทานทองคำมาหลังจากที่ผมได้รางวัลมาพื้นที่ตรงนี้ผมไม่ต้องพูดเองเลยว่าเวลาคนมาดูงานเนี่ยแม่บ้านเขาจะดำเนินการเองว่าเขาจะพูดให้ฟังว่าปลูกแฝกมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คนข้างนอกเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนชาวบ้านทั่วทั่วไป โดยโดยทั่วไปจริงๆเขาจะรอความสำเร็จ เท่านั้นเองเขาจะไม่ตอนเราลงแรงเนี่ยเขาไม่สนใจแต่พอเราสำเร็จเขาอยากเป็นอยากได้เหมือนเราเนี่ย ปลูกแฝกมันต้องใช้เวลาเป็นปี ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้มันจะสำเร็จไม่ใช่เรามีแบบอย่างที่เราไม่ต้องไปหาในโลกนี้มีอยู่ที่บ้านเราเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนำเอามาคิดนำมามาปรับปรุงแก้ไข มันก็ทำให้ผมได้มีวันนี้
เกือบสิบปีแล้วที่ร้อยตรีสุรชัยบุญคง ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิต จากอาชีพรับราชการทหารมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวของอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี แม้ต้องเผชิญกับสภาพปัญหาพื้นที่เพาะปลูกเป็นดินลูกรัง แห้งแล้ง แต่ด้วยความขยันอดทน เขาจึงนำหญ้าแฝกมาปลูก ค่อยๆฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดิน จนในที่สุดความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินก็กลับคืนมา และยังคงสามารถลบคำครหาของคนรอบข้างลงได้อีกด้วย
หญ้านี่มีคุณประโยชน์มากเลยครับโดยเฉพาะหญ้าแฝกเนี่ยหญ้าแฝกเนี่ยที่คุณลุงพาหนูไปปลูกโคนต้นไม้เนี่ย มันแย่งอาหารไหมใครอยากรู้ไหม ทำไมถึงไม่แย่ง อ้าวเก่งจังเลยครับรากมันจะลงตรงมันจะออกจากชานมันไม่เกินสามสิบเซนแฝกนี่พอมันกอมันแน่นปุ๊บเนี่ยน้ำมันไหลผ่านได้แต่ขี้เลนมันไหลผ่านไม่ได้พวกตะกอนอะไรเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนใช่ไหมไหนใครพร้อมที่จะไปปลูกแฝกกับลุงยกมือ การขยาย ให้ความรู้เรื่องแฝกเนี่ยบางทีคนโตนี่มันใส่ยากคือคือ เราจะไปบอกอะไรเขาเนี่ยยากก็อาศัยนักเรียนนะครับแล้วก็โรงเรียนนี่นักเรียนนี่จะเป็นคนที่รับอะไรง่ายกว่าบุคคลทั่วไปก็คือพยายามจะ อบอกให้เขาเห็นให้เขารู้นะฮะชวนเขามาปลูกชวนเขามาทำแล้วก็ให้เหตุผลว่าแฝกเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ตั้งเยอะเอามาทำผลิตภัณฑ์ก็ได้ เอามาทำเป็นปุ๋ยก็ได้ทำเป็น ปุ๋ยอาหารสดให้สัตว์ก็ได้มันคิดว่ามันมันเป็นประโยชน์ทั้งหมดพอเขาเห็นประโยชน์ พวกที่เขาส่งเสริมต่างๆเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยเขาจะตั้งงบประมาณเข้ามาช่วยนะครับ เราก็ได้เผยแพร่แล้วก็ได้ทำงานให้กับในหลวงต่อไป
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ในหลวงท่านท่านตรัสไว้ว่าดีเขาก็คิดว่าสิ่งนั้นต้องดีแน่ๆก็ทำด้วยใจ เขาบอกว่าเกิดมาชาตินี้ทำอย่างนี้แล้วไม่ไม่เสียชาติเกิด ขอทำต่อ จนกว่าจะสิ้นลมหายใจแค่นั้นเองเราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเขารักสิ่งไหนเรารักเขาเราก็ต้องรักสิ่งที่เขารักด้วย
พี่ชัยครับ ตอนนี้มาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเป็นไงบ้างครับ
อืมรู้สึกว่า ถูกปลดปล่อย มีอิสระเป็นของตัวเองนะอยากทำอะไรก็ทำอยาก จะไปไหนก็ไปได้ ไม่ต้องไปลาเหมือนสมัยก่อน
มีโครงการอะไรที่อยากทำอีกไหมครับ
ก็คือที่ผมทำอยู่ก็มีอยู่เด่นๆอยู่ เรื่องหนึ่งตอนนี้คือทำเรื่องตลิ่งพังโครงการพระราชดำริเมื่อปีห้าสี่
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่น้ำท่วมเยอะๆทางภาคใต้มันถล่มเยอะๆ
ครับ
ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้าไปคุยด้วยแล้วเพื่อ จะทำยังไงจะเอาแฝกกับต้นไม้เนี่ยมาร่วมกันได้ เพื่อการดินถล่ม
อืม
ทีนี้ของตำบลย่านลีที่ผมอยู่เนี่ย ผมก็ไปได้มาหนึ่งโครงการนะเรื่องตลิ่งพัง
ครับ
แนวคิดของผมก็ ใช้ผสมผสานระหว่างยางรถยนต์กับวิศวกรรมก่อสร้างเอามาร่วมกันก็คือ ผมคิดว่ายางรถยนต์เนี่ยมันเป็นบังเกอร์ที่ดีที่สุดตามสนามแข่งรถ
อืม ครับ
มีด็อกเตอร์คนหนึ่งแกมีบ้านอยู่ริมห้วยแล้วแกเอาไม้ปักไปแล้วเอายางรถยนต์ใส่
อืม
ดินก็ไม่พังนั้นทรายมันเข้ามาเติมในในยางรถยนต์มันทำทำให้ไอ้ ตลิ่งไม่พังเพราะว่าที่นี่น้ำจะแรงน้ำมันไหลมาแรงมันเชี่ยวถ้ามียางรถยนต์ยางรถยนต์นี้มันจะไม่ผุกร่อนง่ายใช่ไหม
อืม
เพราะยางรถยนต์นี่มันสามารถอุ้มดินได้
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใช้สมอเป็นไม้ธรรมชาติตอกไป
ครับ
แล้วก็ใช้แฝกปลูก
จริงๆแล้วอาชีพเกษตรกรก็คือมีอะไรให้ทำตลอด มีปัญหาให้ตามแก้ มันเหมือนการผจญภัยเลยนะครับถ้าย้อนไปได้กลับไปสมัยก่อนอยากเป็นไหมครับเกษตรกรนะ
ครับ คนส่วนใหญ่จะมองเกษตรกรนี่เป็นคนชาวบ้านเป็นรากหญ้าธรรมดาไม่ค่อยจะมีความสำคัญแต่เขาลืมไปว่า คนพวกนี้ทำอาหารเลี้ยงเลี้ยงคนทั้งโลกนะฮะ
อืม
แต่ก่อนผมคิดว่าตอนผมรับราชการใหม่ๆผมไปลงประวัติส่วนตัวว่า พ่อบิดามารดาข้าพเจ้าเป็นชาวนารู้สึกว่าเราคนอื่นเขามีแต่พ่อเป็นข้าราชการแม่เป็นข้าราชการ
อืม
เราก็น้อยใจแต่ก็ ทำไงได้มันเลือกเกิดไม่ได้เนาะที่ประทับใจที่สุดที่ได้ออกมาเป็นเกษตรกรเนี่ยก็คือ มีวันหนึ่งผมได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพพาเครือข่ายคนรักแฝกเข้าเฝ้า อพอถวายรายงานพระองค์ท่านเสร็จ ท่านจะถามว่าปลูกหญ้าแฝกดีไหมจ๊ะ ตรงนี้จะทุกสิ่งทุกอย่างที่ระดม กุ้มลุมเข้ามาหาผมเนี่ย หายไปหมดเลย แม้แต่พระองค์ท่านอยู่สูงสุดกว่าผมไม่รู้กี่ร้อยเท่า ยังห่วงใยเรื่องที่ว่าเราทำแค่หญ้าต้นเดียว มันเป็นความสุขที่เราเราหาไม่ได้
เรื่องราวของร้อยตรีสุรชัยบุญคง ที่วันนี้หันมายึดอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัว โดยนำแนวพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้จนประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เกษตรกรคนอื่นๆครับ แต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือ ความขยันอดทนและตั้งใจจริง จึงทำให้พี่ชัยมีความสุขกับชีวิตเกษตรกรของเขาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ ช่วงหน้ายังมีสกู๊ปที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อในช่วงคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีวันนี้เราพาคุณมาที่สวนฟักข้าวในตำบลทุ่งขวาง จังหวัดนครปฐมนะคะสวนแห่งนี้แม้จะไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยตรง แต่คุณลุงคุณป้าเจ้าของสวนก็ยินดีต้อนรับผู้มาเยือน และพร้อมถ่ายทอดความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ให้กับทุกท่านที่สนใจค่ะ
ในอดีตผมรับราชการนะครับจนกระทั่งอายุห้าสิบห้า ว่าใครจะคิดจะ early ก็ ออกได้ ผมก็เลยยกมือคนแรกว่าขอออกมา ก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้สี่ไร่สองงานนะครับมาปลูกบ้านมาทำเกษตร จนกระทั่งเลิกล้มจากปลูกผักที่ใส่สารเคมี มาปลูกข้าวที่ไม่มีสารเคมีมีคนเข้ามาชมนะฮะที่แรกๆก็คนสองคนสามคน นี้พอชมไปก็ปากต่อปากก็บอกกันต่อไปคนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยผมจะให้ถามว่าไปทำอะไรก่อน คุณเข้ามาเพื่อจะไปประกอบอาชีพใช่ไหม สอนทำน้ำฟักข้าวอันดับหนึ่งแต่ที่นี่ไม่ได้ทำขายสอน มาแล้วก็ได้ทานเท่านั้นเองนะครับข้อต่อมาคุณก็เรียนรู้การปลูกฟักข้าว ข้อเรียนรู้ต่อมาคุณก็ดูวิธีบำรุงรักษา ถ้ามีเวลามาถึงที่นี่ทุกวันเสาร์ที่จะเปิดสอนเรียนฟรีนะครับที่นี่เราคำว่าเสียสตังค์ไม่มีเว้นแต่จะซื้อผลิตภัณฑ์ไปก็ต้องเสียตังค์เพราะผมต้องลงทุนอยากให้ทุกคนเข้ามาในสวนผม เพราะอยากให้คุณรู้จักผม ว่าปลูกฟักข้าวดีอย่างไร แล้วทำไมถึงต้องปลูกฟักข้าวเพราะฉะนั้นก็เชิญทุกคนเลยครับเข้ามาเลยอย่าเกรงใจทุกเวลามืดแล้วก็อย่ามากันแล้วกัน
แม้จะอยู่ในวัยหลังเกษียณแล้วก็ตามนะคะ แต่ทั้งลุงชนะและป้าเจี๊ยบก็ไม่เคยห่วงวิชาความรู้ พร้อมจะถ่ายทอดเป็นวิทยาทานแก่ทุกท่าน และมีความสุขกับการแบ่งปันความรู้นี้อย่างน่านับถือเชียวค่ะ เพราะคนไทยใจดีอยู่แล้ว
ปลูกแฝกมันต้องใช้เวลาเป็นปี ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้มันจะสำเร็จไม่ใช่เรามีแบบอย่างที่เราไม่ต้องไปหาในโลกนี้มีอยู่ที่บ้านเราเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนำมามาคิดนำมามาปรับปรุงแก้ไข มันก็ทำให้ผมได้มีวันนี้